พี่น้อง ข้าวเช้า ข้าวเช้า ซ้ำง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 ำหมดหรือยังน่ะ ในมือน่ะ หมดหรือยัง หมดแล้ว อ่ะ หมดแล้วก็กินข้าวต่อเลย อ้าว
น้องเนี่ย
นอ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  อ้าปาก ไม่เผ็ด ไม่ได้ใส่พริก ห่อนึ่ง ห่อนึ่ง ห่อหมก ห่อหมก พี่น้อง มากินข้าว หมกหน่อไม้เด้อพี่น้อง ใส่หมู ใส่หมูสามชั้น นี่ ที่มันเป็นยุ่ยๆ เหนียวๆ นี่ ข้าวเบือ ข้าวเบือเด้อพี่น้อง ข้าวที่เราแช่แล้วเราไปตำมาคลุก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 ใส่กันนี่ เหมาะเลยพี่น้อง นี่นะ อันนี้มันคือใบมะกรูด หอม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  ค่ะพี่น้องมา หอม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  สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาพี่น้อง เกิดมานะ เขาเอาต้นกระชายอ่อนนะพี่น้อง สมัยก่อนนี่นะ อยู่ในแพะในป่าเนี่ย พ่อแม่หนูอะ ต้นกระชายไหนมันออกมาแดงๆ อะ ตัดใบขวางนะ ใบมันขวางแล้วเก๊ามันอะ
ยัง
เก๊ากระชายอะ กินกับแกงหน่อไม้ หมกหน่อไม้ อุหน่อไม้นี่พี่น้อง หัวมันเขาไม่กินนะ เขาเอาต้นแดงๆ มันปอกเปลือกออก กินกับอันนี้ มันจะเปรี้ยวๆ หน่อย
ต้นกระชาย ต้นเนี้ยก็
ต้นหัวละแอ่นนั่นน่ะ
เออ หัวละแอ่นเนี่ย
หัวมันจะออกเปลือกแดงๆ แดงๆ เขาเลิกเปลือกแข็งๆ ออก กินข้างในอ่อนๆ น่ะ โอ้ย กับนี่เหมาะ แล้วก็หัวมันนี่นะพี่น้อง เพิ่นมาตำใส่กับพริก
มันก็มีนะ เพิ่นปลูกกันอยู่หลังบ้านเนี่ย
เพิ่นมาตำใส่กับพริกเด้อพี่น้อง
หัวละแอ่นน่ะ
หัวมันนะ หอม
เอาคุกแล้วอย่างทิ้งอย่างนี้
ใช่ไหม มาจากพ่อจากแม่เกิดมาปู่ย่าตายายเฮาน่ะ เมื่อก่อนเป็นแพะเป็นป่าเนาะ หัวละแอ่นน่ะ มันเกิดในป่านะ สมัยก่อนน่ะ มันอยู่ในป่า บนภูเขา เป็นเงาสมุสงิ กระชายดำ กระชายดำเนี่ยพี่น้อง
ก็มันแก่มันก็กูนออกมา
กระชายดำน่ะ ขุดออกมา มันเป็นหัวดำๆ อันนั้นน่ะเคยเห็น ไปทำไร่ข้าวโพดบนภูเขาอ่ะ พ่อบอกว่า กระชายมันมีสองอย่าง อันหนึ่งกระชายดำ อันหนึ่งกระชายแดง พ่อบอกอย่างนี้ กระชายดำก็กินได้ แต่เขาไม่ค่อยกินกัน แต่ก็เอามากินนะ มันก็หอมกลิ่นเดียวกันนั่นเนาะ เดี๋ยวนี้ซ้ำมาลือกัน กระชายดำเป็นยาเนี่ย กระชายดำเคยกินไหม เออ เนาะพี่น้อง เจ็บกราม กรามกินข้าวเหนียวได้พี่น้อง ถอนฟันมา อยาก แล้วข้าวเหนียวดำ
แล้วก็เนี่ย ตกไปตกดาว ถึงได้ ไปหาเห็ดหาแมงเอามา
ฮ้อน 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 ตุ๊กได้ตุ๊กเงา สมัยก่อนเนี่ย โอ้
เอ้ย ก็
สมัยก่อนเขาไม่เห่อหาเงินเหมือนแบบเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นะหาเงินเรื่องกินไว้ทีหลัง สมัยก่อนเขาหากินนะ เรื่องเงินเขาไม่เคยคิด
เอ้ย มาเกินฮอนแล้ว ได้ไปบ่ล่ะ ไปดอย ดอยไก่เข
สมัยเดี๋ยวนี้หาเงิน เงินเป็นใหญ่ อยู่บ้านก็ได้กิน ถ้ามีเงิน สมัยก่อนไม่มีเงินก็ได้กินปลาเป็น หากินนะ ต้องใจ๊สตังค์เลย สมัยเดี๋ยวนี้นะ ไผฉลาดนะ มีทั้งของกิน มีทั้งเงินน่ะ คนนั้นรวย
โตดีไปบ้านโฮงมาได้ของกินมาอีนะ แต่แจ้งแอบยังอ่ะ เมืองแจ้ง ได้ เธอไปทะเลได้แม่มาไป
คนไปทะเลเหรอ ได้น้ำเค็มนะ
<laughs>
ใครว่าไปเที่ยวทะเลหน้าฝน น้ำมันขึ้น
ไอ้แมวอีตอมนี่แหละ บอกว่านี่เนาะ
ทะเลมันโศก คลื่นทะเลบึ้ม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 ขึ้นมาในหน้าฝนเนี่ย ทะเลมันโศกยะ ลงได้แหละ
ไอ้ยังเจ้าเนี่ย น้ำแห้ง ก็เลย
ที่เขาไปมาแล้ว
3 โมง 4 โมงไป
ที่เขาไปรถบัสใหญ่นะ เขาบอกว่าบ่ได้แอ่วสักกำ ฝนมันตก
บะ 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 แล้วขึ้นมาแล้ว เอ้า เด็กหนึ่งให้ไปแอ่วแล้วก็ แล้วไปเล่น ไปเก็บหอยมาเล่นนะ หอยแครงอ่ะ ดัง เออ คนน้ำก็ขึ้นมาแต่เช้าเด้ ก็เจ้าก็ลุกไป ไปแอ่วทะเลเลยกะ ไปเกาะสมุย เกาะสมุย
เกาะสมุย เกาะสมุย เจ็บเหงือก แต่ก็อยากกินเนี่ย ข้าวมันแข็งเนี่ย ข้าวเหนียวดำมันแข็ง ลำกันเนี่ย มีเป็นหม้อพอนะ กินเข้าไปอะ ต้มเปื่อยๆ เนี่ย พรุ่งนี้ต้มจืดบ่าแตงบ่
บ่าแตง บ่าแตงนี่มันไปเอาเมใหม่ที่ฉันติดนี่ได้ ไปเอาเมจนได้แล้ว
เออ
เหมือนงาละปืนละ
เออ
แต่ก่อนมันเอาไอ้ลอยอะ ไอ้ลอยมันเอามาน่ะ
เรื่องของคนอ่ะ
เออ จะไปเอาคน จะเอาดับเบิลหมด
กินก่อน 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 ลำ
เอ้ย ร้านอาม่า
ร้านอาม่านี่ข้าวนึ่งข้าวเหนียวนะเนี่ย มันหวาน น้องเลย อยาก อยาก อยาก
ก็เริ่มไปว่าหามันกิน เห็นกินใช่ไหมเนี่ย
ก็น้องมันมาเย็บผ้าถึงวันดู น้องมันมาเย็บผ้า
ไอ้ต่อยนะ
พี่ต้อยอ่ะ พี่ตอนอ่ะ
ไอ้ต่อยมา
ก็อันนั้นแหละ เขาฝากเขาฟังกันแล้ว ไปเดือดร้อนหยังกับเขา โตเก่าเอาให้รอด ตัวเก่าเนี่ยเอาให้รอด
ตอนแล้วมันตัวจะเริ่มใหญ่ๆ ใช่
มันจะมีน้ำใจเหรอ
ปาก
มันจะมีน้ำใจเหรอ อีแม่เอานี่มาให้อีแม่เด้อ ของมาไกลอ่ะ
อันนี้ที่ไปบ้านโฮง ไปบ้านโฮง ไม่ไปบ้านท่าเนี่ย เออ
เปิ้นมาประจำอยู่ป่าซางแล้ว
ตอนนี้
เปิ้นไม่ได้ไปบ้านโฮง เปิ้นมีคนแทนแล้ว มันใกล้เกษียณแล้ว มันก็ฝึกคนใหม่มาแทนน่ะจ้ะ
เขาเองคือไปอยู่รอบบ้าน
เปิ้นใกล้จะเกษียณแล้ว มันก็เอาคนอื่นมาแทนจ้า
เดี๋ยวได้เตงมากับไหนน่ะ
มะม่วงแผ่น
เออ มะม่วงแตะ
ในโลตัสเยอะแยะอย่างน่ะ แตงไทยอะโลตัส แต่มะม่วงแผ่นนี้ต้องมีคนนำมาฝาก แม่บ้านนะฮะ เขาจะเป็นแม่บ้านนะ แม่บ้านโลตัสเนี่ย แม่บ้านในนั่นน่ะ
ไอ้โมเนี่ยเอาอย่างแม่วะนะ โม
มะม่วงใด พี่พรจ้ะ พี่พรจ้ะ
อีพรเอาโมเถอะ
พี่พรก็เอามะม่วงมาให้ก็บอกยังเหลืออยู่นั่น เอา อ้าปาก
ก็ไปงั้นแต่ทำ ไม่แล้ว
จิ้นหมูจะดีอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวไปกับมิชอบคุณ นี่ยุ้ยตั้งใหญ่ ใหญ่อยู่เฮือนเนี่ย ยุ้ยไปเป็น ทางบ้านอยู่จับต้อง เป็นพยาบาล ยุ้ยเอ้ย มึงนี่เฮงไปจบปริญญาเอกปริญญาโทแบบ
มันจะคุยเรื่องเพื่อนเนี่ย ข้าวว่าใส่ถ้วยเลยเนี่ย กินก่อน กินก่อน ที่คุยเรื่องคนอื่นเขาอ่ะ น่ะ กินก่อน กินแล้ว
ไม่มีเวลาเจ้าน้ำเกิดอีกอะ
เออ กินก่อน กินแล้วเดี๋ยวจะชวนป้าคุย อยากคุยอ่ะ อยากคุยเรื่องคนอื่นเดี๋ยวจะพาคุย
อันนั้นเนาะ อยากก็
กิน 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 ข้าวบ่เซ็งถ้วยเนี่ย ไม่ได้กินยา กินยาไป 3 วันก็ยุบแล้วดู ตีนพองอ่ะน่ะ กินยา 3 วันก็ยุบแล้ว ตีนพอง
ยาก
นี่พี่น้อง เหลืออยู่สี่ห่อ เหลืออยู่สามห่อ ตำหมากแข้ง ตำหมากแข้ง แข้ง เมื่อวานป้าในตำหมากแข้ง
นี่มาทางนี้อ่ะ
มาละ
มันแตะ
9 โมงไปเหรอ 8 โมงครึ่ง มาละนี่ เอ้า อิ่มแล้วอ่ะ อิ่มแล้วอ่ะ เดี๋ยวยกไป แล้ว อิ่มแล้ว พี่น้อง ว่าแล้วก็ไป ว่าแล้วก็ไป